มาร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ ได้ข่าวว่ามีหนึ่ง FC ของส้มนะครับ ได้กลับใจกลับมาครับเพื่อนๆ ก็ต้องดีใจกับประเทศไทยเราด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่ถูกต้องครับ ผมได้ชวนเขาแล้วว่าให้เรามาช่วยกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กันเถอะนะครับ จะลองดูว่าเขาจะตอบกลับมาหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกว่านะครับความเน่าเฟะของบ้านเมืองไทยนะครับ คือการมีนักการเมืองเล่นการเมือง ผ่านทางลัทธิที่เรียกว่าประชาธิปไตย อันเป็นระบบที่สร้างอำนาจอันชอบธรรมแบบจอมปลอมนะครับ เหตุผลคืออะไรนะครับ เพราะอำนาจที่อวดอ้างโดยผู้ชนะจากการเลือกตั้ง ถูกนำไปใช้แบบผิดศีลธรรมจริยธรรม และได้มาซึ่งชัยชนะการเลือกตั้ง ทุกครั้งทุกครั้งไปนั้น ล้วนมาจากการจ้างให้ลงคะแนนเสียง ซึ่งที่เราเรียกกันว่าการซื้อเสียงขายเสียงนั่นเอง ผมสามารถบอกได้เลยว่ามีมากกว่า 90% ที่มาจากการซื้อเสียงขายเสียง และหรือมาจากการทำนโยบายขายฝัน โดยไม่มีการศึกษางบประมาณเหมือนไอ้อีพวกนี้เสนอนโยบายหลอกล่อประชาชนเพียงเพื่อให้ได้เข้ามามีอำนาจ
เป็นรัฐบาลพรรคเดียว เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
นั่นแหละไอพวกนี้แหละครับบอกตรงๆนะไอพวกนี้นะทั้งสองตอนนี้เลยนะถ้าได้เจอหน้านะกูอยากจะอ้วกใส่หน้าพวกมันจริงๆนะ ไอพวกตอแหล ไร้ความละอายต่อบาป และก็ยังมีพวกสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจเหล่านี้ที่ไร้ความสามารถเข้าไปเป็นนักการเมืองเพื่อมีโอกาสโกงกินชาติบ้านเมืองของเรา นะครับประชาชนตาใสๆที่เลือกพวกเขาเข้าไปผมว่าเราต้องตื่นรู้ได้แล้วครับว่าพวกคุณเลือกพวกนักการเมืองเข้าไปน่ะมันตั้งใจโกงกินกันทั้งนั้นแหละครับ น่าเบื่อครับกับพวกนักการเมืองไร้ศาสนาไร้ความละอายต่อบาปที่น่ารังเกียจเหล่านี้จริงๆครับ ถ้าเราใช้นโยบายเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ประเทศไทยจะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนนะครับทุกระดับได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับอาจจะก้าวไปช้าๆแต่ทว่ามันจะยั่งยืนนะครับและจะยั่งยืนยาวนานเสียด้วยถ้าไม่มีใครแตกแถวเพราะมีสันดานนะอยากจะโกงกินเสียก่อนนะครับทุกคนซื่อสัตย์จริงใจต่อกันในสังคมรับรองครับว่าประเทศไทยเราล้ำหน้าไปแล้วครับประเทศไทยเราคือแหล่งทรัพยากรที่ผมบอกได้เลยว่ามากที่สุดในโลกแล้วนะอู่ข้าวอู่น้ำและทรัพยากร ธรรมชาติอีกมากมายนะครับที่ผ่านๆมาที่มันไม่เจริญก็เป็นเพราะนักการเมืองส่วนใหญ่ที่กระแดะและตอแหลอ้างประชาธิปไตยเพื่อเข้าไปฉวยโอกาสโกงชาติบ้านเมืองทั้งนั้นถามไอ้ทักษิณทักษิณรู้ดีนะว่าเขาใช้วิชามารอะไรบ้างผมพร่ำบอกมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วว่าประชาธิปไตยคือระบอบที่พวกยิวไซออนิสต์ใช้ครอบงำโลกโดยมันเสนอโอกาสให้นักการเมืองนักโกงกินร่วมมือกับมันในการครอบงำประเทศแต่ละประเทศลองตอบผมมาสิว่าเพื่อไทยเพื่อโจรไม่เคยซื้อเสียงเลยนะมีใครกล้าบอกผมไหมผมมั่นใจเลยว่าไอ้พรรคส้นตีนนี่นะทุกคะแนนมาจากการซื้อเสียงทั้งนั้นใครที่ไม่เคยรับเงินจากพรรคเพื่อไทยนะครับผมว่าให้เข้ามาเถียงได้เลยนะและมาสาบานต่อหน้าพระสยามเทวาธิราชด้วยกันเลยนะครับพิสูจน์เลยครับว่ามีใครบ้างที่ไม่เคยได้รับเงินจากการเลือกตั้งจากพรรคเพื่อไทยสำหรับพรรคส้มนั้นมีทั้งคนที่เลือกด้วยใจเชื่อมั่นจริงๆและพวกที่มาจากการซื้อเสียงครับที่ผมรู้เพราะผมมีเพื่อนทั้งสองแบบเพื่อนผมบางคนก็เลือกด้วยใจจริงๆและบางคนก็เลือกเพราะเงิน 2,000 บาทโอนผ่านทางบัญชีครับดังนั้นประชาธิปไตยจึงไม่ใช่สิ่งที่ของแท้แน่นอนว่ามาจากการเลือกตั้งนะครับและทำไมชาวยิวไซออนิสต์จึงเชื่อว่าการใช้ประชาธิปไตยจะสามารถทำให้พวกเขาครองโลกได้ เพราะเขาศึกษามาแล้วว่าโดยธรรมชาตินะครับมนุษย์เราคนมีหลากหลายประเภทนะครับมีทั้งคนที่มีศีลธรรมคนมีความสามารถคนมีพรสวรรค์คนไร้ศีลธรรมคนไร้ความสามารถไร้พรสวรรค์คนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้และคนที่รู้จักเสียสละคิดถึงส่วนรวม และ โดยธรรมชาติแล้วนะครับในสังคมใดๆก็ตามจะมีคนที่รักตัวเองมากกว่าคนที่รักผู้อื่นในสังคมเดียวกันนั้นๆและคนที่ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวมจะหาได้ยากกว่าคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา มีคนรักตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของสังคมส่วนรวมเช่นนี้ประชาธิปไตยจึงเป็นอาวุธอย่างดีเลยนะครับในการล้างสมองคนให้เห็นแก่ตัวมากขึ้นและทะเลาะกันแย่งผลประโยชน์กันในสังคมเหมือนที่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับแย่งอำนาจกัน นะครับ ก็มาจากประชาธิปไตยนี่แหละครับโดยที่ไม่มีการคัดสรรว่าใครมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพขอให้มีการซื้อเสียงเข้าไปคุณก็ชนะแล้วครับถ้าอยากเจริญก้าวหน้าแบบยั่งยืนนะครับและไปด้วยกันพร้อมกันทั้งประเทศนะครับประชาชนทุกคนตาใสๆนะครับนะให้ลองมาคิดตามนะครับการยึดหลักทฤษฎีพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เท่านั้นที่จะทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นได้จริง นะครับแต่เราต้องไม่แตกแถวคิดโกงกินในกลางทางนะครับและด้วยเหตุนี้อเมริกาจึงกลัวพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเพราะหลักการอิงทฤษฎีพอเพียงของพระองค์จะทำให้แผนการล้างสมองคนจนเห็นแก่ตัว จนต้องทำสงครามเย็นภายในประเทศ มีโอกาสสำเร็จน้อยลง ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างที่วางแผนไว้ของยิวไซออนิสต์ผู้อยู่เบื้องหลังรัฐบาลอเมริกา มีโอกาสส่ง CIA แทรกแซงเหมือนที่มันทำตัวเป็นตำรวจโลก จะได้ขึ้นครอบงำโลก มีโอกาสสำเร็จได้ยากขึ้น อยากชวนด้อมส้มนะครับ ด้อมส้มที่เลือกส้มเพราะว่าเบื่อการเมืองประเทศไทยนะครับ ให้กลับใจมาทางชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยแท้จริง ด้อมส้มบางคนอาจไม่เชื่อมาก่อนหน้านี้ว่าเรื่องล้มล้างสถาบันเป็นเรื่องจริง แต่มันคือเรื่องจริงครับ ด้อมส้มคนไหนที่ยังล้างสมองคุณอยู่ คนเหล่านั้นคือพวกได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นจากประเทศอเมริกา ตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้ว ไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนเลยที่ไม่รักและห่วงใยประชาชนนะครับ คุณลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูครับ ขอถวายพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ คืนกลับให้ในหลวง เพื่อให้พระองค์ได้ดูแลเราโดยทศพิธราชธรรม ตามที่ควรจะได้เป็นมาตั้งนานแล้วครับ แล้วประเทศไทยเราจะมั่นคงยั่งยืนถาวรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ